ปิดท้ายตำรวจไซเบอร์ฝากมาแจ้งนะครับตัวชม ล่าสุดระวัง การส่งลิงก์หลอกว่า Gmail โดนแฮ็กแล้วให้ท่านแก้ไขและท่านจะกลายเป็นเหยื่อ
ท่านบอกว่ากลโกงมิจฉาชีพของการกู้บัญชีก็คือทำเหมือนกับว่า Google ส่งเมลหลอกลวงให้ตกใจว่ามีคนพยายามจะเข้าถึง Google หรือ Gmail ของเราแล้วอีเมลจะดูมีความเป็นทางการน่าเชื่อถือด้วยแต่ไม่ควรมองข้ามว่าการมีข้อความให้กดลิงก์ URL อะไรแบบนี้ค่ะว่าให้กู้คืนบัญชีนะแบบนี้อย่าคลิกลิงก์เพราะจะทำให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลได้
คือ ตอนนี้มันแยกยากจริงๆช่างมัน คืออะไรที่มันส่งมาเนี่ยเตือนไอ้เฟซบุ๊กเตือนมั่งไอ้นนเตือนมั่งเราไม่รู้จริงปลอมแล้วตอนนี้
แล้วถ้าไปกดจิ้มลิงก์ปั๊บไปเลย
นี่เขาอ้างว่าGoogle คุณโดนนะ
ใช่โดนแฮ็ก Gmail นะรีบ
ให้กดลิงก์เข้าไปเพื่อจะกู้ กลัวก็เลยกด
แล้วไปใส่ข้อมูลเพื่อจะกู้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เราไม่สามารถไว้ใจอะไรได้เลยแม้กระทั่ง